กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนบ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงกะสิพาพี่พาน้องเข้าไปทางวัดบ้านนาคลองไผ่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเตียงสิเอาเงิน อ่าของแม่คนหนึ่งก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยไปถวายวัดเนาะพอดีเพิ่นบ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บอกแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีก็พอเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงสิเอาเงินไปมอบเพื่อสมทบทุนแล้วก็เฮ็ดศาลานำเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมนำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยว่า อ่าศาลาเพิ่นไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้เนาะไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเจอกันอยู่วัด บ้านนาคลองไผ่พี่น้องเอ้ยเนาะเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปาโตพี่น้องเอ้ยงามคักขนาดบ้านนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยก็มากับอาจารย์คือเก่าสองคนมื้อนี้เนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> ก็
มานำกันคือเก่าอีกพี่น้องเอ้ย
ฟ้าลมก็มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิรอดบ่รอดมื้อนี้
แม่น รถก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย
เออ
สภาพเข้ามาทางนี้เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เอาเดี๋ยวเออ ให้นี่ มีแต่คนเนาะสร้างนี่สิคู่กันอยู่บ่เด้ <coughs> พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน บ่เตียงมารอบก่อนถามเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บอกว่า อ่าสร้างจิตอาสาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> บ่แม่นจ้างพี่น้องเอ้ยเพื่อใจเพิ่นอยากมาเฮ็ดเองหั้นนะพี่น้องเนาะ โอ้ เพราะว่า เดี๋ยวก่อนพี่น้องเอ้ยมีแต่คนก็ บ่เตียงก็เลย ซื้อน้ำมาให้เพิ่นน้ำใจพี่น้องเนาะเล็กๆน้อยๆ อันอ้ายอันสร้างสร้างมีแต่คนก็
มาดี
หกคนบ่
สบายดี
โอ้
ติพี่น้องเออชาวบ้านเฮา
โดย โดย
อยู่ดีมีแห้งบ่ถูกทุกคน เออหากันลงมาแต่เฮือนพากันลงมาแล้วเพิ่นเมื่อบางหนึ่ง
<laughs> อ๋อ
เออ
โอ้ยอันข้างเพิ่นพักเที่ยงนะบ่พอ
โดย
โอ้ยังเห็ดอยู่แล้วหั่น
พระท่านได้พักบ่
พักพักเพลแล้ว
โอ
ลงน้ำแล้วเห็ดน้ำอยู่กูมาเลยมาเห็ดน้ำ
้ โดยโดย
โอ้คนนั้นแหละถากันนี่แหละ
จะคนบุเนาะ
ห้าหกคนนี่แหละเห็ดกับบ่หลายดอกเขาก็ใส่วัดมือบ่เล่นเลยนี่หัวกาที่มันไปพวกนี้นะ
โด ย โอ
เขาการแซวยังยังเมานี่เนี่ยคอยก็เมาคือกัน
้
พอเห็นได้แล้วอยากไข่มันแล้วนะ
โดยโดย ให้มันแล้วนี่แหละเนาะ
อยากมุ่งให้มันแล้วน้ำแต่ว่าบ่แล้วน้ำนั่นแหละติดลิงติดไล่นี่นะนี่ยังติดไล่ลิงยังบ่แล้วใส่สียังเท่าแล้วพุ่นพุ่นสร้างท่าสีก็ยังพุ่นพุ่นยังบ่แล้วได้ยังใส่อะไรอยู่ได้นี่เห็นบ่
โดย อ๋อ อ๋อ
ใส่ขึ้นไปได้นี่มีได้ใส่ได้ใส่ได้นี่ นี่ใส่ได้นี่
โดย
มันสิบ่ใส่ได้
บ้านฮูบอีกเนาะ
เออใส่ได้ใส่แบบนั้นแล้วนะนั่นนี่แบบแบบตัวใหญ่นะ นั่นนี่ใส่แบบเขาติดมันนะไปแล้วเอาปูนไปเปื้อเปื้อแล้วก็ทาสีติดลายได้แนวมันแนวนั้นได้
อืม โด ยโดย
เออให้มันคือ
อาสั่งเอาอ่ากระทิงแดงกับขนม
เออเขาเจ้าไห้นะฮะเออยกมือเอาเออนั่นแล้วเป็นเอาไห้
โดยโดยบ่นบก็ได้บ่นบก็ได้ <laughs> โดยโดย
เออสร้างเด้อกระทิงแดงเด้อนี่พวกสร้างนี่เขาเจ้าเขาเจ้าจนหน้าเหล่เมื่อย
หกพอดีหกขวดพอดีคน <laughs>
เออจนพ่อยเลยล่ะยายกันเด้อลูกหลาน้
โอ โดยโดยโดย
เออ ยายกันเพิ่นมาถวายเด้อถวายให้กิน
พี่น้องเอ้ย เมื่อยเนาะเพิ่นก็
เออให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเพิ่นมาถวายกันได้ให้ได้บุญหลายๆ
จน เบิดแฮง โอ
อืม ให้ได้บุญหลายๆได้เพราะว่าเขาเจ้าเอากระทิงแดงมาให้
้ อ่า โดย
เออมาถวายพวกสร้างสร้างเขาเจ้าอีต้น
จนเบิดแฮงเพิ่นว่า
อีต้นแล้วจังว่าเอาให้นี่
โดยเพราะว่า
อีต้นแห้งไหน
ได้ยินพ่อเว้ารอบก่อนนะว่าเพิ่นก็บ่ได้จ้างบ่ได้วานหั้นนะ
บริจ้างแล้วมื้อนี้บ่ได้กินข้าวยังบ่มีอาหารกินแต่แกงหน่อไม้พอยเขาว่า
หั้นเด้ ป๊า
มีแต่แกงหน่อไม้ก็เฮ็ดบวกเขาพอย เขาจะกินอันไปตู้พูนไปตู้พอบ่ได้โทก็บ่ได้
โดย
แต่ก็ได้เรื่อง
คืออิหยังอิหยังอิหยังเพาะ
ฮะไปตู้
อิหยังไปตุ
ปลาพี่อ่ะนี่ปลาคองน่ะ
อ๋อ
เขาจะกินปลาคองเลยก็เลยบ่ได้ได้กินกินหน่อไม้มื้อนี้แต่ก็แกงเฮ็ดไม่ซั่นแล้ว
อ๋อ โดยโดย
เดี๋ยวอดไปเขาอดเอาเขาว่า
โดยโดยโดย
เขาจะกินอาหารดีนะเมื่อยแห้งแล้วเขาว่าพอยแหละ
จะกินจะกินอาหารดีๆแน่เพิ่นก็เมื่อยเนาะ
แม่นแล้วเออหมูไปกล้าเอากาใส่ยังบ่ได้ไปบ่นี่
อื
จำเป็นได้ค่าข่อยแล้วเว้ากันแน่น่ะนี่บ่เป็นในบ้านเฮาว่าซอยกันไหน
ม อื ม
เฮาเกิดมาเฮาบ่เคยมีศาลาโรงธรรมบ่เคยเฮ็ดเอาว่ะเฮ็ดศาลาคุณบ่ศาลาได้บุญเด้อว่ะเพียงบอกเขาอดเอาเด้อว่ะข่อยก็ยังกล้าก็ยังบ่ได้คือกันข่อยก็เฮ็ดหน้าคือกันได้เออมันสิบ่หน้าได้กินข้าวจังแซ่บยังหอมอยู่เด้
โดย โดย
บ่เฮ็ดบ่ได้
อ่า ก็เลยบอกให้สร้างอดเอาเนาะโอ
อดเอาข่อยก็เคลื่อนยังบ่ได้ก้ล้านี่สองสามมื้อสิปิดงานแล้วสิไป
<laughs>
แล้วสิไปลงนาบัดนี้แนวนั้นดอก
อ๋อ เร่งให้มันแล้วเดี๋ยวอีกสองสามมื้อมันปิด
พวกชาวนาเด้ เออเร่งให้แล้วมุ่งให้แล้วนะแต่ว่าที่ไล่บ่แล้วก็อย่าปะซะก่อน พวกมันฤดูการผลิตมาหอดเลยนี่
แม่นแม่น
นั่นต้องเฮาต้องส่งก่อนไหนไล่มาทาสีลำหลังมาติดลำหลังนี่ติดลำหลังทาสีลำหลัง
ต้อง ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
ก็ยังลายแนวกระโลนหลัง
อื
อืม
ม
ลายอันพะแนวเลย
โดยโดย
ทางเท่านั้นในมุ่งเลยเด้อไปหรอกไปเบิ่ง
โดย
หาเบิ่งน่ะมุ่งเลยนะครับบ่ทันแล้วแหละ น่ะเขาก็ท่านำอยู่ที่ไรครับ
โอ้
รอเรียรอได้สิทำนี่เขาก็จะเคยมีอันสามสี่ปี
โดย
ปีสามปีปีสี่ปีนี่ได้มุ่งซ้ำนี่แต่เก่ามันก็เจ็ดปีหกปีพูน
เนาะ
อันนี้ซ้ำนี่ก็ยังว่าไว้ได้เฮ็ดนะ
อืม ไวเด้อนี่เนาะโอ
ไว้ได้เฮ็ดอะไรหรอ้ ตื่นมาเช้ามากก็มาโลดคือมาการนี่แล้ว
แม่นแม่นแม่น
อืมเสียได้สั่ง คือมาการไหนเหมือนว่าเฮ็ดลิ้นได้
แม่น
ของอย่างศาลาบ้านบ่เคยมีก็เบิ่งได้ว่าศาลาน่ะศาลาซุมน่ะ
โอ้ แต่ก่อนน่ะศาลาบ่น่ะ
เออไว้ศาลาแล้วอันตะกี้นะเรามาแยบนั่น เออ
<laughs> พวกพี่น้องศาลาแต่ก่อนเนาะ
นะมอเตอร์ มอเตอร์ซักนั่งแถวที่ดินน่ะ
โอ้
แต่ที่พาบนเอ็มที่มีใครทั้งหนานะโมตัสสะยาบุญแล้วนบอยู่พุ่นแล้ว
อื
เออว่าศาลานี่น้อยแล้วเจ้าขนมยอกที่ปูสาดแค่นี้แหละ
ม โดยอันนี้ถือ
เอาอันนี้สิได้ศาลาใหม่ก็สิดีใจแล้วบาดดีบกดีใจได้ตัวเองก็ได้
ถือว่าครั้งยิ่งใหญ่เลยนะนี่เนาะ
เนี่ย ครั้งใหญ่เออปีนี้สิมาต้องยกยอดสภานี่ แต่ว่าพระกระจายเพิ่นก็หัวแล้วเด้นี่ได้มุ่งแน่คนบ่ห้ำพระประธานก็หัว
อืม อื ม
พอได้มุ่งดิ
โด
เออ
ย
ยิ้มมีใจยิ้มแล้วนี่นะเพิ่นน่ะแต่ว่าโอ้อยู่ดีมีแฮงเด้อว่ะ
โดย <laughs>
เออพี่นานี่แล้วจังสิเฮ็ดบุญยกยอด้สภา
โอ ปีหน้านี่แม่นแล้วนะปีหน้านี่เนาะ
แล้วแล้วพี่นาให้ว่าแล้วนะบ่แล้วก็ยัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เออ โดยโดยโดย
สิให้แล้วแล้ว
โดย
อืม จังว่าก็ได้ย้อนศรัทธาแล้วมาจากนอกประเทศ
โดย
เขาเจ้ามาช่วยช่วยสร้างช่วยสาวัดวาอารามมือเขาเจ้ามาช่วยทำบุญนำก็ดีแล้ว
โดย โดยแม่นแม่น
เออเอาบุญนำกันเด้อได้บุญเด้อพลาบุญหลายๆ
โดย โดย
เออ จะว่าหลายไหนเขาเจ้าเขามาซอยผู้เล็กผู้น้อยให้แล้ว
อย่างบ่อันนั้นข่อยใส่ไม่ออกตุก
เออ อ่าสบายดีเด้อโดยโดย
อาสบายดีพ่อใหญ่ก็ได้
โดย โดย โดย
อย่ามัน <laughs> หรือว่าตีหมูตีหมา
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปานนี้ก็ อ่าเดี๋ยวเตียงสิกราบนมัสการย่าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
หมาเขาก็ยาแล้วเขาเจ้าเห็นก็ยาแล้ว
อ่า
โดยเจริญพร
โดย
ไปแล้ว
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็บ่าวเตียงสิ
อีตาม
เอาเงินอ่าถวายย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยจำนวนห้าแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่จดก็ได้พ่อเอ้ยเพราะว่าเพิ่นบ่บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามหั้นนะมีแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะอ่าเดี๋ยว สิถวายให้ย่าเพิ่นนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็สาธุเจริญพรเนาะ
โด ย
เอฟ ซี เบิดทุกท่านทุกคนก็ขอบมกขอบใจเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่บ่ประสงค์ออกนามเนาะ
โดย
ก็ขอไว้ใส่ให้พรไปยังเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
โดย
ที่ถวายจตุปัจจัยมาเป็นจำนวนห้าแสนกีบเนาะก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนรสให้ปรากฏในเมืองคนอย่าถูกจนเงินใส่ แค่สบายหรือสอยเพชรพลอยห้อยสั่งปรารถนาอยากได้หยังขอให้ได้จังสันสมใจเจ้าปรารถนา อันวโรคาไข่วัดในยามาเบียดแนวเสนียดที่หายยามาไกลให้ภายนี้บุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นชาติแก้วบัวทองห้องนางให้สำเร็จความหวังดังมโนระนึกไว้สมใจเจ้าปรารถนาทุกประการเทินอาหาพร
สา
อิจิตังปาทิตังตุมหังกิปมิวัสมินสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยธามณิโช ติระโสยธาสัพพิติโยวิวัสตุสัพพโรโควินัสตุมา เตภวันตนตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปัญจา นีโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระรังญาณนำทุกขปตาจานิทุกขพยปตาจานิพยโสกปตาจานิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาอัมเหสัมภะตังปุญญังสัมปะทังสัพเพเทวา อนุโมทันตุสาธุ
สา
ขอให้เป็นท่านแก้วท่านทิพย์สิบประการเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะ ที่บ่ประสงค์ออกนามขอให้เป็นบุญเป็นกุศลไปค้ำจุนครอบครัวให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาจงอยู่ดีมีสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีแต่ความสุขกายสบายใจปรารถนา สิ่งไหนที่เป็นไปด้วยสอบประกอบไปด้วยศีลด้วยธรรมก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาทุกประการเทิน
สา สา ไปให้ประตูเพิ่นให้พรเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบสี่เดือนห้า
โดย
สองพันยี่สิบสอง เออเพิ่นก็ได้พ่อใหญ่ใจดีเพิ่นได้มาต่อยอดต่อลำเนาะ สร้างศาลาโฮงธรรมอยู่วัดบ้านนาคลองไผ่เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ มีบ่าวเตียงทองและก็บ่าวจันสแนลมาจากเซโน เพิ่นได้นำทิมมานำเงินทองมาต่อยอดต่อลำ อยู่ศาลาโฮงธรรมแห่งนี้แล้วเออ เอาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวัง สื่อว่าโพ้ยพายยังอย่าสูมีมาต้องขอให้เงินทองล้นเต็มธงหล่นไทยเด้อพอออกไม่ออกเด้อความเจ็บขอให้เว้นเว้นให้ให้ภายนี้บุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นบันไดแก้วบัวทองห้องหนังให้สำเร็จความหวังดังมโนและนึกไว้สมใจเจ้าปรารถนาเด้อพอออกไม่ออกเด้อเออผู้ใหญ่ใจดีเฮาเนาะเออเจ้าผู้มีเงินแหลวแนวใดให้รู้ดังเด้อให้เจ้าได้ไปผากครั้งมือละเจ็ดแปดล้านท่านแล้วให้ลังมา เงินกีบขอให้หมู่เจ้าได้เงินบาทขอให้หมู่เจ้าได้เงินดอลลาร์ขอให้หมู่เจ้าได้เป็นหมื่นเป็นแสนอย่าสุมีแนวค่าหลังมาโฮมเจ้าปรารถนาเอาเข่าเฮือนซ่านบ้านสองปรารถนาเอาเงินเอาทองทั้งสิ่งของและเครื่องใส่ให้ไหลเข่าอังโฮมเด้อเอาคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองเงินไหลนองทองไหลมาหลังมาโฮมเจ้าคิดถึงผู้สนังเข่าไหลมาปันดำแกวงด้วยผลงานแต่งให้ไหลเข่าหลังมาเด้อสาธุเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพสมบูรณ์เด้อห้อยเอ็ดพันภาษาเนาะให้อยู่ดีมีแห้งซื้อได้ขายหมานเออให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บผู้ได้มาสวยสั่งสาวัดวาอารามแห่งนี้ขอให้อยู่ดีมีแห้งพร้อมทั้งบ่าวเตียงทองและบ่าวจันสแนลปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังมาโนโลดคือการหมู่เจ้าให้ปรากฏในเมืองคนอย่าถูกจนเงินใส่แพ้สบายหรือสอยเพชรพ้อยห้อยสัง ปรารถนาอยากได้หยังขอให้ได้ดังล้นจ้าจนให้คู่ชแนลเด้อท้าวเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งขอให้หมู่เจ้ามีอายุมั่นขวัญยืนอาสาธุมาสวยสร้างสวยสานำกันเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสาธ
สา โด ยสุา
สาธุสาธุอนุโมทามิ
โดย ก็โอเคเนาะอ่าเดี๋ยวเราก็ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยอ่าเจ้าเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าก็ได้สบาย
โดย โดยโดยโดย โดย โดย
เรียบร้อยเนาะก็ไว้พอสมควรเนาะพ่อเนาะ
โดยโดยเออกะไว้อยู่โอ้เฮ็ดลีแล้วไหน
โอ้
เออจนค่ำไหนแต่ละมื้อไหน
เออโดยซุ่มเอาใจใส่ขนาดเนาะ
เออเอาใจใส่กับเท่าแก่นี่แล้วสององค์นี่แล้วลงมา
โด ยโดยโดย
เออพอพวกนี้จะได้วัดนี่ของคนบ่เคยแบบบ่บ่ได้บวชเอามาทำบุญก็ได้แล้วบุญบ่บวชก็ได้แม่นว่ะ
โดย <laughs> แม่นแม่นแม่น
อืมก็มาคันจะบวชบ่ยากได
เออ เจ้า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 
บวชบ่ก็ได้ได้ข่อยได้เอ้ยอันนี้แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดนั่นก็ได้อยู่บุญน่ะ
โดย เจ้าแม่นแม่นแม่น
เออเพิ่นย่อในโบราณเพิ่นยังว่านี้แต่พอแต่แม่ว่าขุดน้ำบอกก่อศาลาสร้างศาลาทำได้บุญได้
แม่น โดย
อายุดีแห้งพวก
แม่น
ลูกหลานนำเงินมาก็ได้อยู่ดีมีแห้งเออ
แม่น
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองข่อยว่านะเออให้อยู่ดีมีแห้งให้ซื้อได้ขายมาเนาะเออ
โดย อาสาธุเนาะโดยโดยเอ้าพี่น้องเอ้ย
ในนั้นใด ในนั้นได้เรื่องสร้างสาวัดวาอารามเพิ่นยังเว้าเลยเด้กล่าวไว้ว่าให้อยู่ดีมีแห้งเออคุณน่ะบอกโคสลา
โดย โดย
นะฮะออกใหม่เนาะ
เอาเดี๋ยวเราก็ขอตัวกลับก่อนเด้อพ่อเด้อโดยลาบัดนี้โดยโดย
อ่าบ่าวเตียงทองลาเนาะ เออลาแล้วเพิ่นลาออกไปแล้วผู้ใหม่เข้ามาใหม่
โดยสาธุ
เออ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้ก็บ่เตียงก็อ่าสิไปกรวดน้ำให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยทั้งแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามพี่น้องเอ้ยโอ้ก็ถือว่าเพิ่นใจบุญได้หลายพี่น้องเอ้ยได้มอบมามื้อนี้ก็จำนวนห้าแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะเอ้าก็นี่เด้ออ่าเฮาก็ได้มาทำบุญให้เจ้าเด้อเด้อแม่เด้อก็ขอให้อ่าเจ้าและครอบครัวจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะอ่าขอให้หลีกเว้นห่างไกลจากอ่าเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ให้หมดไปปราศจากไปเถอะเด้อต่อไปก็ให้ครอบครัวแม่และลูกเต้าจะมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยเนาะยิ่งๆขึ้นไปเด้อสาธุเนาะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ก็บ่เตียงก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นมื้อนี้ก็เนาะวัดเพิ่นก็งามเด้อพี่น้องเอ้ยก็ใกล้สิแล้วสิทั่วแล้วแหละแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมุงหลังคาแล้วนี่ก็เพิ่นสิโจะอ่าลงดำไร่ดำนาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใกล้ฤดูทำนาแล้วเนาะหว่านกล้าหว่านบุ้งบ้านเฮาก็ได้ก็พุ่นแหละแล้วดำไร่ดำนาเพิ่นก็สิมาสานต่ออีกพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ก็ฝนตกพู้มื้อนี้ก็มืดครึ้คือมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ได้มาเนาะอ่าก็ขากลับนี่ยันสิเจอฝนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ช่วงสิมาอยู่เนาะแต่ละมื้อไปก็ฝนตกห่ำคู่มื้อพี่น้องเอ้ยฝนดีขนาดบ้านเฮาปีนี้เนาะโอ้เฮ็ดฮอนดอนหญ้าก็ออกหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพาโตนี่แหละเนาะงามขนาดพี่น้องเอ้ยงามกว่าศาลาหรือว่าหัวแจกบ้านบ่เตียงอีกยังเป็นไม้อยู่บ้านบ่เตียงเนาะนี่เป็นโครงเหล็กเป็นดินตกแต่งงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่าโอ้คักๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนเพิ่นก็ว่าพุ่นแหละศาลาเพิ่นหม้องเพิ่นนั่นน่ะนั่งเทศน์นั่งธรรมสองสองกระต๊อบนี่แหละพี่น้องเอ้ยป๊อถือว่าสุดๆอีหลีเนาะเพื่อเพิ่นสิก้าวมาถึงขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้ได้ก็พี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นความฝันเลยนะของหมู่บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป๊าดโต ถ้าบ่ได้อ่าแรง ใจ หรือว่าแรงทรัพย์กำลังจาก อ่าต่างประเทศนี่ก็พี่น้องเอ้ยหรือว่า ทางพี่น้องอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ทาง ยู เอส เอ บ่ว่าจะอยู่ ประเทศใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นที่ สุมใส่บริจาคเข้ามานี่ก็พี่น้องเอ้ยถ้าบ่ได้เพิ่นนี่ก็ บ่เตียงคิดว่าน่าจะบ่แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันใช้งบมหาศาลอีหลีนี่เนาะ ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย ก็ใหญ่อยู่พอสมควรก็งาม บ่เตียงคิดว่าแล้วเบิดนี่น่าจะประมาณเบิดล้านกว่าบาทต่ำๆเนาะบ่เตียงไล่ต่ำๆ ป๊าดโตบ่ต่ำกว่าล้านสองล้านบาทพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอย่างต่ำนี่ฮะ มันเรื่องง่ายๆเนาะ โอ้สร้างเพิ่นก็ทาสีลวดลวดอยู่เทิงบุพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊าดโตสร้างก็เป็นชาวไร่ชาวนาพู้นน่ะบ่เตียงสิซูมให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้แต่ว่าเพิ่นก็ยัง อยากไปหว่านกล้าหว่านบุ้งอยู่เดะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็เร่งมือให้มันแล้วก่อนเพราะว่าอย่างน้อยก็ใส่หลังคานี่แหละให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิออกไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหว่านกล้าหว่านบุ้งบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้สร้างก็สร้างชาวนาพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่าอ่าแล้วดำไร่ดำนาเพิ่นก็สิมาสานต่ออีก บ่เตียงคิดว่าน่าจะแล้วปีนี้แหละพี่น้องเอ้ยปีนี้คงสิแล้วเนาะ ปีหน้าก็ยกโซฟาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เออเอาเอาใจช่วยนำกันพี่น้องเอ้ยหวังว่าเพิ่นสิประสบผลสำเร็จเนาะเฮ็ดวัดเฮ็ดวาพี่น้องเอ้ย ป๊าโตก็ยังสิมีหลายอย่างหลายแนวอีกอยู่ดอกบ่เตียงคิดว่าเนาะ เบิ่งรั้ววัดนี่พี่น้อง <laughs> สำหรับรั้วนานผักสวนผักพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าเพิ่นตั้งบ่มีอีหลีพี่น้องเอ้ยสมว่าเพิ่นอยากได้อยู่เนาะ อ้าวจั่งใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางแม่ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงขออยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อต้องขอขอบคุญขอบคุณทางแม่ใหญ่ใจดีเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุผู้สุคนได้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่เตียงโดยตลอดมาหั้นแหละเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าจะอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อให้โชคให้หมานตลอดปีและตลอดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยมืดฝนมาแล้วพุเนาะพี่น้องเนาะ ยันฝนตก <laughs> ลัดทางอีกทางก็ยากได้พี่น้องเอ้ย แต่ฝนตกลัดทางแล้วก็ มันก็มื่นเนาะรถเราก็ไปยากพี่น้องเอ้ยมันจะคาส่วนหลายเนาะ อาจั่งใดก็บ่เตียงขอตัวกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ อ่า ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาติดตามรับชมเนาะคลิปต่อๆไปอีกว่าบ่เตียงสิไปบ้านใดเมืองใดพี่น้องเอ้ยฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่เตียงและทีมงานเด้อพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง